สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อากาศร้อนๆคุณครูซามูไรลงไปเล่นน้ำนะครับ เออ ป๋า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  โอ้ ดูท่ายืนแก ยืนได้โหดมากครับนี่เป็นซูมิโตโม คุณครูซามูไรครับ อ่า เอส สองหกศูนย์ เทียบเท่า เอฟ สอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเทียบเท่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ลุงแซมอยู่นู่นนะแคท อ่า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  ต้องกดดันนะกดดันหน่อย โอเค โอเคครับเดี๋ยวโซ่จะหลุด เออป้าป้า เออเออ เออเออ โอ้ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วลืมปั่นนะลืมปั่นน้อง โอ้ งานนี้บรรลัยยนต์แล้วพี่น้องเลย โซ่หลุดในน้ำครับ ฮานากาเลย โอ้เมื่อกี้ อ่ะ ดูว่า โอ้อดอดอดหาไม่ได้น้องเออ เฮ็ดจังไหนแล้วบัดนี้หมอเอ้ย คือคือมัน ตอนแรกผมเห็นแล้วครับเพราะว่ามัน อ่ามันห่างนะ คือยกตัวแล้วห่างครับนะ <laughs> เดี๋ยวว่ากันครับอ่า เดี๋ยวแกจะใส่ยังไงครับ ประสบการณ์สี่สิบปีอ่ะเดินเดินครับเดิน <laughs> โหดปัญหาแล้วงานนี้ <laughs> ผู้ ผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการใหญ่ยืนยืนอยู่บนบ่อ โอ้ ดูครับ ดูกันโอ้ขำคนเดียวนะเว้ย ขำกิ้งเลยอะ รถดีนะของดีอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันพลาดนะ คือช่วง ช่วงมัน slope แล้วก็ โซ่มันจะ ไม่ลงร่องครับ <laughs> เดี๋ยวแกจะดูฝีมือแก ฝีมือ ฝีมือป๋านวมจัดให้ครับ ยี่สิบเก้าหมื่นนะครับ ยี่สิบเก้าหมื่นจัดไป อ่ ดูฝีมือนะขั้นเทพไหม นะครับระดับปรมาจารย์ยังยอมนะครับ เดี๋ยวแกจะใส่โซ่เอง ครับนะ เอา ดูนะครับดูนะครับ จะหลุดสองหรือจะใส่ได้ นะ เหมือน มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเดี๋ยวแกจะต้องเอา เอาขึ้นมาครับนะ <laughs> ยี่สิบเก้าหมื่นน้องยี่สิบเก้าหมื่น นะครับ ยิงโซ่เต็มอยู่อ่ะ เดี๋ยวแกบิดครับ อ่าค่อยๆมาค่อยๆมา โอ้เครื่องก็ฟิตใหม่ ใช้ได้เลยครับนะอ่ะ จะเดินไปปัดหน่อยเดียว เมื่อกี้พลาดนิดนึง บอกไม่ทัน อ่ะ ดูวิธีใส่โซ่ครับใส่โซ่ในน้ำครับ ฝีมือขั้นเทพนะ อ่ะ <laughs> เอาเดินมา โอ้ โอ้ เดินมาเลย เดินมาเลย เดินมาเลยครับ ใส่คนเดียวทำคนเดียว นักเลงพอครับ อ่ะ เออ ไม่ธรรมดาครับ นะเอ้เหมือนจะเข้าของแกอยู่นะ เข้าหรือยัง รู้สึกว่ายังครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกปัดก่อน สุดยอดจะเสร็จอยู่แล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเดินปัดด้านนู้น เดี๋ยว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  ซี ดี สามหนึ่ง เค สาม วี ยี่สิบเก้าหมื่นเอาไปเลยครับ ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสองบุกี้ใหม่ โซ่เต็มนะน้องโซ่เต็ม น่าจะยานหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแกจะเดินไปเดินมาครับนะ <laughs> สิมุนบอพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> เอาเดี๋ยวผู้จัดการยกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะเหนื่อยผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการใหญ่อยู่ข้างบนเครียด <laughs> จะทำไงเอ่ย ไม่มีปัญหาครับ ผู้จัดการสโมกอยู่ อ่ะ ปล่อยกันไปครับ โอ้จะขึ้นบอเนี่ยครับขึ้นลำบากด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อน อ่ายกขึ้นเร็ว นี่ครับ อ่ะ แน่ดูฝีมือนะน้องฝีมือ ฝีมือแกไม่ธรรมดาครับ ผมดูก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะค่อยๆครับค่อยๆ เดี๋ยวดูครับดูฝีมือก่อน บวกกับประสบการณ์
โซ่ไปอย่างนี้สเตอร์มันอย่างนี้
อ่ะ อันนี้ก็ฮานาก้าหน่อยพี่น้องเดี๋ยวค่อยๆครับค่อยๆ สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ เดี๋ยวจะ เดินขึ้นมาเลย ยกข้างหนึ่งครับ อ่ะ ค่อยๆครับค่อยๆโอเค เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาข้างบนน้อง ดูความสามารถหน่อย รถขุดถ้าโซ่หลุดก็อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะดึงขึ้นครับ เดี๋ยวดึงขึ้นนี่เลย เกาะดึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดึงขึ้นเลย เอามาดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นมาเลยป๋า เดี๋ยวแกลงไปดูครับจะเอาจังได ของแท้เลยน้องของแท้นะครับ ยี่สิบเก้าหมื่นไปเลย อ่ะ ค่อยๆปั่นครับนะ ใช้ความสามารถพิเศษครับบวกด้วยประสบการณ์ อ่ะ โอ้ตัวเดินนี่ ไวมากครับ เดี๋ยวให้มันเข้าโซ่ก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างข้างหลังลึกไหม อ่าให้เข้าครับให้เข้าให้เข้า sprocket หน่อย อ่ะ ระบบได้หมดครับ เดี๋ยวโซ่จะยานหน่อย ลืมอัดโซ่ครับ อ่ะ เข้าแล้วครับนะสเตอร์ sprocket เข้าแล้ว อ่ะ สูบเติมไม่ได้ครับนะ ไม่ดันไปตกในน้ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวแกจะเดินขึ้นมาครับ อ๋อ เดินข้างเดียวครับ งานนี้สงสัยต้องสูบน้ำแล้วครับนะ เอา กดมา เครื่องยนต์ดีมากครับอ่ะเดี๋ยวปั่นหน่อย ปั่นหน่อยพี่น้อง เข้าไหม อ่ะ ว้าวุ่นกันทั้งบ่อครับงานนี้ เอาเดินบุกมาเลย เดินพามาแล้วครับ เอ้ยกแล้วปั่นดีไหม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่น้อง นี่ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้ว ป๋าลงไปช่วยนะ ลงไปต้องไปจับหน่อยเจ้าขาสั้นนะ ปะนี่
จับไม่เป็น
เนี่ย ไม่ไม่เพราะว่า โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ตึง ลุกขึ้นมาหน่อย เดี๋ยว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  ดูให้แกหน่อยเร็ว ไปเลยไปเลย แรงมากครับ อย่าเดินครั้งเดียวยังไม่มีควันเลย โซ่มันยานไหมน้อง แต่ยังเต็มอยู่นะไม่มีไม่มีแตกนะครับ อ้าวเดินบดมา เดินมา ยี่สิบเก้าหมื่นไหมน้อง ช่วงล่างเต็มนะ เพียงเดี๋ยวไม่ได้อัดโซ่ครับมันเลยหลุด นี่เป็น เอฟ สอง นะครับ มีความเร็วสูง เอ๊ะ เกือบจะได้แล้วน้อง เอายัง เข้ายัง เฮ้ยมันจะได้แล้วนะ
นี่มาข้างบนก่อน
โอ้ เอา มันจะได้แล้วนะพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า โอ้โห เข้าเฉยพี่น้อง โอ้ฝีมือครับ ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ยกนิ้วให้เลย เรียบร้อยแล้วครับนะ อ๋อ อยู่คนเดียวนะครับประมาณสิบ สิบห้านาทีนะ โอ้สุดยอดครับ ยกนิ้วให้เลย โอ้ เอา ไอโซ่ได้ครับสบายมาก เออยอมรับยอมรับ ใส่โซ่ในน้ำครับ ถือว่าช็อตเด็ดนะพี่น้องช็อตเด็ดนะคลิปนี้ อ่า ลุยกันต่อครับ ยี่สิบเก้าหมื่นไปเลยพี่น้อง โซ่หลุดก็ใส่ง่าย ใช้เวลาสิบห้านาทีครับ สำหรับ Sumitomo เอฟ สอง สองหกศูนย์อ่ะ เออเออเออเล่นระวังนะ คือที่หลุดเพราะว่า ความลึกไม่เท่ากันมันเอียงครับ ทำให้ยกแล้วก็ โซ่มันหย่อนครับนะ แล้วก็ทำให้ หลุดได้ครับนะ แต่ถ้าเดินแน่นๆนี้ไม่มีปัญหา อ่ะฝีมือครับฝีมือ ฝีมือป๋านวมคันเทพครับยกยกนิ้วให้เลยยี่สิบเก้าหมื่นนะน้องคันนี้ ระบบเต็มเครื่องแน่นปั๊มเดิม ลูกกี้ใหม่ สีสันอาจจะไม่สวยนะครับ ไม่ว่ากัน ซื้อรถอย่าไปดูสีน้อง ดูที่คุณภาพนะครับ ช่วงล่างเอวเครื่องปั๊ม สีช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ ยี่สิบเก้าหมื่นเอาไปเลยฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ